สวัสดีค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนที่กำลังสนใจในด้านคณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะเพิ่มทักษะและความเชี่ยวชาญในด้านนี้ให้กับตัวเอง หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาการคำนวณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ จะช่วยเพิ่มทักษะ ความรู้ความสามารถในด้านคณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และคอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆได้ค่ะ โดยหลักสูตรนี้ได้นำคณิตศาสตร์ และวิทยาการคำนวณที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ใช้ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับโลกแห่งอนาคต ได้แก่ การวิเคราะห์เชิงตัวเลข การใช้คณิตศาสตร์และสถิติ การใช้คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาการคำนวณ เน้นวิธีการคิดแก้ไขปัญหา รู้จักใช้ข้อมูล รู้เท่าทันเทคโนโลยี และการก้าวสู่ยุคปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างแม่นยำ มีความเป็นมืออาชีพในการปฏิบัติงาน สาขาวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาการคำนวณ เป็นหลักสูตร 4 ปี เมื่อเรียนจบแล้ว สามารถประกอบอาชีพได้ดังนี้ค่ะ ข้าราชการครู อาจารย์ นักวิชาการ นักวิจัย ผู้พัฒนาสื่อมัลติมีเดีย ผู้สร้างสรรค์งานปัญญาประดิษฐ์ ผู้พัฒนาและบริหารระบบงาน และประกอบอาชีพอิสระ ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ด้านบนเลยค่ะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขด้านล่างเลยค่ะ แล้วอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ